สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำโปรแกรมนะคะ ที่จะแปลงเสียงของเราเนี่ยให้กลายเป็นเสียงคนดังนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนเสียงของเราเนี่ยให้กลายเป็นโอบามานะคะ หรือเป็นจัสตินบีเบอร์นะคะ หรือเป็นทรัมป์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากลองเปลี่ยนเสียงเนี่ยก็ลองมาใช้ โปรแกรมนี้ดูนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ voice dot A I นะคะ พิมพ์ voice dot A I ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าแรกเลย แล้วก็กดลิงก์เข้าไปนะ แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ กดดาวน์โหลดโปรแกรมเข้ามาในเครื่อง เสร็จแล้วก็ติดตั้งนะ เสร็จแล้วติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จนะคะ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะอ่าให้เราเนี่ย กดทดลองเสียง
This is a standardized audio.
อ่า ให้ให้กดทดลอง
This is a standardized.
อ่า ให้กดทดลองเสียงฟังดูนะคะ ว่า เอ้ย เราอยากได้เสียงของคนไหนนะคะ อ่า แล้วก็กดเลือกนะคะ ซึ่งปกติเนี่ย อีเมลนึงเนี่ย สามารถที่จะเลือกเสียงได้แค่เพียงหนึ่งเสียงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากอยากได้ เอ่อ มากกว่านี้ก็ต้องเสียเงินเพิ่มหรือนะคะ หรือไปสมัครอีเมลเพิ่มเพื่อที่จะล็อกอินด้วย user ใหม่ แล้วก็มาเลือกเสียงใหม่นะคะ อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะ อันนี้เลือกเป็นของ Justin Bieber นะคะ อ่ะ เราก็กด use นะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดอัดเสียงของเราไปนะคะ ทำการพากย์เสียงนะคะ เชื่อข้าเถิด ศิษย์ของข้าผู้นี้วันหน้าจะต้องประสบความสำเร็จแน่ หากมีโอกาสหวังว่าศิษย์น้องหลิวจะช่วยชี้แนะให้เขาสักครั้ง อ่ะ รอประมวลผลนะคะ รอประมวลผล อ่ะ แล้วก็กดฟังค่ะ
เชื่อข้าเถิด ศิษย์ของข้าผู้นี้ วันหน้าจะต้องประสบความสำเร็จแน่ หากมีโอกาสหวังว่าศิษย์น้องหลิ่วจะช่วยชี้แนะให้เขาสักครั้ง
อ่า นะคะ ก็กลายเป็น
Voice dot A I.
เสียงของจัสตินบีแล้วนะคะ ก็ ลองไปใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนเสียงของเราให้กลายเป็นเสียงคนดังนะ มีให้เลือกนะคะ เยอะแยะมากมายหลายเสียงเลยนะคะ มีทั้งเสียงผู้หญิงผู้ชายนะคะ เสียงคนดังต่างๆ ก็ลองดูค่ะ